สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาแจ้งข่าวค่ะ มื้ออื่นตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ 17 พฤษภา 64 ค่ะ เปิดค่ะ เปิดตามปกติค่ะ ถ้าผู้ใดสิมากะโทรถามสอบถามเส้นทางได้ค่ะ ที่เบอร์ 064 245 8421 ค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ มื้ออื่นเปิดปกติค่ะ จากอากาศมากะประมาณ 7 โลค่ะ อากาศถึงดอนทอยก็ 7 โลค่ะ ตลาดอยู่หลังโรงเรียนค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ที่ตลาดดอนทอยก็อยู่ที่ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ มื้ออื่นน่ะ คือทรงสิบ่ตกดอก ฝนก็ดี ฝนคงไม่ตก ถ้าฝนบ่ตกก็ถือว่าโอเค ปลอดโปร่งดี ทางไปทางมาก็สิสะดวกสบายแน่ เปิดคือเก่าค่ะ เปิดปกติค่ะ แต่ทางอื่นน่ะยังบ่ไปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เดินทางไกลไปไส อยู่แต่บ้านค่ะ อยู่ป่า อยู่ดอน อยู่บ้าน อยู่ที่นาที่ดอน อยู่ป่าอยู่ดอน บ่ได้เข้าอันในบ้าน อยู่ทุ่งอยู่คังเนาะ หลีกเลี่ยงโควิด มื้ออื่นถ้าผู้ใดมากะใส่หน้ากากให้เด้อค่ะ ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ เซฟตัวเอง หลีกเลี่ยง ถ้าผู้ใดบ่เป็นอันความดันแล้วก็เบาหวานแล้วก็บ่เป็นภูมิแพ้ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นความดันเบาหวานภูมิแพ้นี่ มันจะไวต่อการติดเชื้อนะ ร่างกายมีภูมิคุ้มกันบกพร่องกะจะอันเสี่ยงแน่เพิ่นว่า แต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงก็ปลอดภัยไว้ก่อน แต่เราก็ต้องกักตัวเอง ดูแลตัวเอง เพราะว่าไปไสมาไสนี่ก็ให้ล้างมือ แล้วก็ให้อันใส่หน้ากาก พยายามหลีกเลี่ยงค่ะ แต่เพิ่นว่าแต่ก่อนนะ คนที่ใส่หน้ากากเข้าหากันนะ คือคนบ่จริงใจเพิ่นว่า แต่สมัยนี้ใส่หน้ากากเข้าหากัน เพื่อความปลอดภัย เพื่อความอยู่รอด เพราะว่ามันเสี่ยงเด้ แบบว่าถ้าคนแปลกหน้าเฮาก็เสี่ยงอยู่ แต่ถ้าคนบ้านเดียวกันก็บ่เสี่ยงดอก แต่ถ้าคนแปลกหน้านี่เราจะเสี่ยง เพราะว่าบ่จักว่าเขาเจ้ามาแต่ไสนะ มาแต่ทางไกล มาแต่ทางใด แต่ถ้าอยู่ใกล้บ้านเดียวกันนี่ก็บ่เสี่ยงละ เห็นหน้ากันตลอด แต่ถ้าคนแปลกหน้ามาแต่ทางไกลก็เสี่ยงนี่ เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยง พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปใกล้ แล้วก็อย่าให้คนนั้นมาใกล้เฮาว่าซี้ เพราะว่าบางคนเป็นผัดบ่จักว่าตัวเองเป็นนะ ผัดเลาะอยู่ ผัดไปทั่ว ไปหม่องนั้นไปหม่องนี้ เดินทางไปหม่องนั้นไปหม่องนี้ พอมาตรวจผัดเจอบาดนี้ บัดนี้เฮาผัดไปสัมผัสเขาเจ้าแล้วบัดนี้ ก็เสี่ยงอยู่นี่ก็ดี ทีนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันค่ะมื้ออื่นค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ 17 พฤษภาค่ะ เปิดปกติค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดภัยค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำบายดี ปองซู ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า